กุหลาบเวียงพิงค์ดอกนี้บ่มีเจ้าของเมืองแรกแย้มบ่มีไผทองเป็นเจ้าของของใจเด็ดโด ส่งกลิ่นอบอวนยั่วยวนหัวใจไปตามสายลมทั่วแคว้นแดนไทยหมายชมสมเป็นกุหลาบเวียงเหนือ กุหลาบเวียงใน ทั่วดินแคว้นในแดนสยามยังบ่เทียบเทียบเท่าความงามเปรียบดังสาวชาวพิงงามเหลือ บ่ได้แต่งเติมเครื่องทรงไว้รวงให้ใครหลงเชื่อปากบ่แดงแรงบ่ได้เจือคิ้วบ่ได้เหือดินสอ สวัสดีเจ้า กุหลาบเวียงพิงค์ดอกนี้สวยจริงเจ้าเอ๋ยยังบ่มีผู้ใดไหนเลยมาโลมเราเอาไปพนอ ด้วยสาวชาวพิงกลัวบ่ฮักจริงของชายรูปหล่อกลัวเสียนักกลัวคำก่อยอกลัวน้ำตาหล่อรินสวง หมู่เฮาชาวเหนืออย่าไปเชื่อเจ้าหนอคำชายเดี๋ยวจะต้องเจ็บช้ำใจตายเปิ้นเมืองใต้พูดจาหลอกลวง หากเปิ้นได้เอาเปิ้นคงทิ้งเราน้ำตาไหลร่วงหากหลงลงคงโดนหลอกลวงช้ำสวงเหมือนดังบัวบาน ค่ะ เก่งจังเลยนะคะ อ่ะ พักได้ค่ะเพราะเรารู้วัยนี้ยืนนานไม่ได้ เพราะว่าเราก็เป็นเหมือนกัน
<laughs> เราเอาโทเราเป็นหลักเราก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะก็พักหน่อยหนึ่งก็ครูอยากจะแนะนำว่า ถ้าอยากจะเป็นนักร้อง ร้องให้ได้ทุกแบบ นะคะ ร้องได้ ก็สามารถเป็นกำไรต่อชีวิตของเราที่เราอยากร้อง เราสามารถที่จะไปได้ทุกงานนะคะเราจะไปงานทอดผ้าป่านะ เราจะไปร้อง สงสารใจฉันมากไม่ได้ <laughs> มันต้องออกลูกทุ่งใช่ไหมคะ จะไปงานกฐินงานทัวร์ มันก็ต้องออกลูกทุ่งมันต้อง เฮฮาปาร์ตี้อะเฮฮาสนุกสนานใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้นักเรียนร้องได้ทุกรูปแบบนะคะไม่ว่างานใดฉันร้องเชิญคุณขึ้นเวทีหน่อยนะคะเป็นงานรำวงช่วยร้องเพลงรำวงหน่อยสิ ก็ไม่ได้ ร้องได้ เนี่ยนี่คือการได้เปรียบนะคะครูก็เอาประสบการณ์ของครูมาสอน ครูได้ไปได้ทุกงาน ถ้าไปลูกทุ่งครูก็ไปได้ นะคะ อย่างนี้อีก2 วันก็100 ปีชาตกาลของ ครูเบนจามินเจ้าของเสียงเพลงจากเกาหลีครูก็ไปได้เพราะอยู่ในแนวลูกทุ่ง พี่บี้สวีที่จากไปแล้วจัดคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่ครูก็ไปได้ครูก็รู้ไม่รู้ครูลูกอะไร ทุกวันนี้ก็เรียกว่าได้เปรียบว่างานไหนฉันก็ไปได้นะคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้นักเรียน เอาประสบการณ์ของครูเนี่ย ไปเก็บไว้ ว่าได้ทุกงาน นะคะแต่ว่าเราก็ต้องเลือกงานว่า งานไหนสมควรจะร้องอันไหน มันไม่ยาก ร้องเป็นนะคะไม่ใช่ร้องเก่ง แม้คุณร้องได้คุณร้องเก่งจังอะแต่เขาร้องไม่ถูก กับไอ้คนนี้ร้องเป็น จำว่าต้องร้องเป็นไม่ใช่ร้องเก่ง นะคะ เดี๋ยวนี้ก็พักกันแล้ว ครูก็ ของครูก็จะมีหน้าที่สอนร้องเพลง ให้ถูกต้อง หน้าที่ครูก็จะต้องสอนเพลง มาร์ช การร้องเพลงมาร์ช ใช้พลัง มาก เพลงเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรที่ท่าน นิพนธ์เองเนี่ยมี3เพลง คือเพลงคุณจะไม่ค่อยรู้หรอกนะคะคุณจะรู้จักแต่ดอกประดู่เพลงเดียวใช่ไหมคะเบสมอพัน มี3เพลง ที่ทรงพระนิพนธ์ไว้คือเพลงดาบของชาติ ค่ะใช่ จังหวะวอนซ์ แล้วก็เพลงเดินหน้า เดินหน้าก็คือเพลง เกิดมาทั้งทีมันก็มีอยู่แต่เมื่อเป็นนี่คือเดินหน้าแล้วก็เพลงดอกประดู่ ดอกประดู่นี่แพร่หลายนะคะ หากเบสมอพลัน นะคะทีนี้ก็อยากจะเรียนถามนักเรียนว่า เสด็จพ่อรอห้า แหมพลั้งไปแล้ว เผลอใจ เสด็จเตี่ย กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เป็นพระโอรสของรัชกาลที่ 5ทราบไหมคะ นะคะ เป็นองค์ที่เท่าไหร่คะ ลิเกไปเล่นเปล่า ที่ไหน เยอะ ศาลเสด็จเตี่ยมีเยอะมากในกรุงเทพก็เยอะ แต่ที่ของจริง อยู่ที่จังหวัดชุมพร หาดทรายลี ใครเคยไปไหมคะ โหไปบ่อยงี้ครูก็จัดทัวร์ไม่ได้สิ <laughs> เพราะว่าทุกครั้งที่สอนนักเรียนจนจะจบ สูตรครูจะพานักเรียนไปไหว้เสด็จเตี่ย เราจะไปสวดเราจะไปกราบ นำสวดด้วยมีนำสวดนะคะ คือ ที่ของท่านเลยจะมีเรือรบของท่านที่ท่านทรงประทับอยู่และท่านก็เสียที่นั่น นะคะเพราะฉะนั้นเสด็จเตี่ยเป็นพระบิดาของกองทัพเรือ เป็น โอรสองค์ที่ 5ของรัชกาลที่ โอรสองค์ที่ 28ของรัชกาลที่ 5ศาลเสด็จเตี่ยมีทั่วไปเยอะมาก นะคะตั้งแต่ ปากน้ำไปอ่ะ เสด็จเตี่ยทั้งนั้น เพราะเขตตั้งแต่ ปากน้ำไปถึง คือครูรับราชการเนี่ยครูก็ไปราชการที่ไหนมีทหารเรือพูดง่ายๆนะ ครูไปที่นั่น อีสานมีแม่น้ำโขง ครูก็ไปที่นั่นเพราะฐานทัพเรืออยู่ที่จังหวัดนครพนมนะคะถ้าทางใต้ฐานทัพเรืออยู่ที่จังหวัดสงขลา ในชีวิตราชการ 60 ปีผ่านมาแล้วขนาดเขาส่งทหารเรือ ไปช่วยเวียดนามรบครูก็ต้องไปเวียดนาม ไปเพื่อปลอบขวัญทหารไทยนะคะไม่ใช่ไปรบ แต่เพลงเกาหลีนี่ไม่ใช่ไปไม่ได้ไป ไม่ <laughs> ร้องอย่างเดียวไปเที่ยวไปเที่ยว <laughs> นะคะเพราะฉะนั้น บอกว่าชีวิตเนี่ย ค่อนชีวิตเนี่ยมันกำไรเหลือหลายแล้วเพราะว่าผ่านมาเยอะแล้ว ทุกสุขโศกเศร้า มีร่ำรวยมีจนผ่านมาเยอะแล้วเพราะนั้น เป็นคนสู้ชีวิตเพราะฉะนั้น87แล้วไม่งั้นไม่สามารถยืนอยู่ตรงนี้ได้หรอก นะคะเพราะฉะนั้นขอให้เรา สู้อย่าไปคิดตัวเลข ส่องกระจกทุกวันเนี่ย ใครก็รู้ใครไม่ชมแล้วก็ชมตัวเราเองเราสวยเนาะ แล้วมีความสุขอ่ะ ใช่ไหม ใช่ไหมโอ้ยนี่ตรงนี้เราเหี่ยวแล้วเนี่ยรอยน้ำหมากจริงๆมันก็มีรอยน้ำหมากนะแต่เราทำไม่เห็นนะจ๊ะ นี่คือความสุขของเราอ่ะใช่ไหมโอ้โหพี่ทำไมแต่งตัวกระชากวัยเลย ฉันเอาเงินเธอมาแต่งบอก เดือดร้อนเหรอ ใช่ไหม เป็นความสุขของเราสิ่งไหนที่ไม่ได้ผิดกฎหมายแต่มาทำแล้วมีความสุขอย่างน้องๆมาร้องเพลงอยู่ตรงนี้มีความสุขไหม ก็มีความสุขของเรานะคะ เขาบอกเขาเพิ่งออกจากโรงพยาบาลบอกมีหลายคนค่ะที่ใช้เพลงบำบัด นี่เขายังไม่มานะ เฮีย ศักดิ์ชัย เป็นสโตรก นี่ถาม รักษามาตั้ง8 ปีแล้ว มาใหม่ๆพูดยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลย นะคะ นี่แกก็จะมาเรียนเติม มาพร้อมภรรยา แบบเส้นโลหิตอ่ะเดี๋ยวแล้วพอมา เดี๋ยวนี้แกร้องเพลงได้จบ เริ่มแรกแกจะร้องเพลง จะร้องเทปอยู่เพลงเดียว ขอโทษนะเป็นเลือนแพ ร้องเพลงเลือนแพด้วยร้องเพลงสลิงด้วยตอนหลังนี่ร้องคู่เลยนะ นี่คือใช้เพลงบำบัด นะคะ เอาทีนี้ มันหวายแล้วเนาะเดี๋ยวจะทานข้าวแล้ว อ๋อยัง อย่างนั้นก็เอานัดพบเที่ยวหนึ่ง เอานั่นเที่ยวหนึ่ง เอานั่นน่ะเอานั่น <laughs> กุหลาบเวียงเพลง คิดลืมกันนะ ยังคิดอยู่เหรอ <laughs> นะคะแล้วเราเดี๋ยวเราจะ เชิญอัญเชิญเพลงพระราชินีพรของเสด็จเตี่ย ให้คึกคักเดี๋ยวง่วง สัก2 เที่ยวโอเค stand up <laughs>